สีหวานหวานสวยมาก ดูใกล้ๆสิท่านผู้ชม นี่นะ ถ้าหากใครกำลังคิดว่าเป็นช่อดอกไม้ หรือแจกันดอกไม้ หยุดก่อน มันไม่ใช่ท่านผู้ชม มันคือต้นไม้ค่ะ ไม้กระถางค่ะท่านผู้ชม มันมีหลายสีหลายชนิดเลยนะ ดูสิ แบบเนี้ยก็มี แบบนี้ก็ใช่ ส่วนตรงนู้น อุ๊ย ไม่ใช่ละ อันเนี้ยบูฮาวายละท่านผู้ชม ไป ไปตรงนู้นดีกว่า วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจ รู้จักให้ลึกซึ้งกันไปเลย
Uh-oh.
ท่านผู้ชมคะ ต้นไม้ต้นใหม่ที่ sarathai นำมาฝากท่านผู้ชมในวันนี้ มันคือคาเนชั่นจ้ะ คาเนชั่น สมุนไพรให้กำเนิดบุตรชาย เอ๊ะ เกี่ยวอะไร เดี๋ยวก็รู้ อีกทั้งยังเป็นดอกไม้ที่ใช้สารภาพรักได้ด้วยนะ รู้ไหมคะ ข้อดีของต้นไม้ชนิดนี้ คือเป็นต้นไม้ที่ตัดดอกปักแจกันได้ เขาไม่ตายนะท่านผู้ชม หรือว่าตัดดอกไปจัดเป็นช่อดอกไม้ได้ด้วยนะจ๊ะ ไม่ว่าเราจะตัดดอกไปปักแจกัน หรือว่าตัดดอกเพราะว่าดอกเก่ามันเหี่ยวนะคะท่านผู้ชม เขาก็จะไม่ตุยนะคะ ไม่ต้องกลัว เพราะว่าคาเนชั่นนั้น เขามีดอกใหม่ออกมาเรื่อยๆค่ะ ออกดอกเก่งซะด้วยสิ นางเป็นพรรณไม้ที่น่าปลูกน่าสนใจมากๆ
Wow!
และมีหลายคนทั่วโลกเลยนะคะ ให้ความสนใจกับนาง เพราะดอกนางสวย ดอกดก ปลูกใส่กระถางก็ดี ปลูกเพื่อตกแต่งสวนก็ได้ ครั้นอยากหาดอกไม้ไปปักแจกัน เพื่อตกแต่งบ้าน ก็แค่ไปตัดดอก แล้วนำไปปักแจกันก็เลิศ เป็นต้นไม้ที่ถือว่าคุ้มจริงๆที่เลือกปลูกค่ะ แล้วเนี่ยดูสิท่านผู้ชม สายพันธุ์เนี้ยเขาเรียกกันว่าสายพันธุ์แคระค่ะ ต้นมันจะเล็กๆ แต่เวลาออกดอกท่านผู้ชมดูสิช่อเนื้อป้าเข้าไปเกือบสิบดอกแน่ คาเนชั่นเนี่ยนะคะ เขาเป็นต้นไม้ที่ชอบดินร่วนซุย ระบายน้ำดี มีความชื้นแต่ไม่แฉะจนขังนะคะ เขาชอบแดด มีให้เลือกก็หลายสี ดอกเนี่ยบานทนไปอีก มีทั้งชนิดแคระและก็ไม่แคระนะคะ ว่ากันว่าคาเนชั่นนั้นมีสีและกลิ่นที่หอมแตกต่างกันไปด้วยนะคะ เรื่องเนี้ยใครเคยพิสูจน์มากับตัวเองบ้าง แชร์ให้ฟังกันบ้างสิ แล้วรู้ไหมว่าถ้าเราได้พันธุ์เล็กๆแบบนี้มานะคะ เรายังสามารถที่จะขยายจากกระถางเล็กๆ จากสี่นิ้วเป็นหกนิ้ว หรือว่าขนาดกระถางที่ใหญ่กว่านั้นก็ได้นะคะท่านผู้ชม ผลที่เราจะได้ก็คือ เราจะได้ขนาดต้นของคาร์เนชั่นที่ใหญ่ขึ้นไปตามขนาดของกระถางนั่นเองค่ะ ดีจัง คาร์เนชั่นเขาจะเป็นไม้ดอกที่ปลูกเป็นไม้ตัดดอก ไม้ประดับแปลง ดอกใช้สำหรับแต่งกลิ่นเหล้าและก็ไวน์ให้หอมได้นะคะ จะออกดอกได้ดีในที่สูงเหนือระดับน้ำทะเล หนึ่งพัน เมตรขึ้นไปค่ะ แต่ว่าคาร์เนชั่นนั้นเขาจัดอยู่ในประเภทไม้ดอกอายุสั้น หรือว่าเขาจะมีอายุอยู่ประมาณราวๆสองปีค่ะท่านผู้ชม แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ ถ้าอยากได้พันธุ์เดิม เราก็แค่ปักชำกิ่งก็ได้ค่ะท่านผู้ชม คาร์เนชั่นนั้นมีลักษณะลำต้นเป็นพุ่มสูงสักประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ลำต้นจะมีการแตกกิ่งก้านนะคะ ลักษณะของใบคาร์เนชั่นจะเป็นรูปแถบเรียวยาว เส้นกลางใบเป็นร่องลึก ใบสีเขียวเข้มอมฟ้า โคนใบที่หุ้มข้อโป่งพองเล็กน้อยค่ะท่านผู้ชม ส่วนดอกของคาร์เนชั่นนั้นนะคะ จะมีอยู่ประมาณสองชนิดนะคะ คือชนิดดอกเดี่ยวค่ะ ดอกเดี่ยวเนี่ยขนาดดอกเขาจะมีขนาดใหญ่นะคะ มีหนึ่งดอกต่อกิ่งค่ะ และอีกชนิดหนึ่งจะเป็นดอกเป็นช่อนะคะ ดอกจะมีขนาดเล็ก ขนาดกลางนะคะ และมีหลายดอกต่อกิ่งค่ะ กลีบรองดอกสีเขียวรูปถ้วย ดอกซ้อนฟู ขนาด สามถึงเก้า เซนติเมตร ขอบกลีบหยักเป็นแฉก ดอกมีกลิ่นหอมคล้ายกานพลู มีสีขาว สีชมพู สีเหลือง สีส้ม สีแดง แล้วก็มีขลิบขอบสีต่างๆ ดอกคาร์เนชั่นเขาจะมีเกสรเพศผู้ แล้วก็เกสรเพศเมียอยู่ภายในดอกด้วยนะคะ คาร์เนชั่นนั้นเป็นพรรณไม้ที่มีการเจริญเติบโตระดับปานกลาง ชอบดินร่วนระบายน้ำดี ชอบแสงแดดเต็มวัน และชอบอากาศเย็น และชอบน้ำปานกลางด้วยค่ะ คาร์เนชั่นสามารถขยายพันธุ์ได้โดยวิธีการปักชำกิ่ง และเพาะเมล็ด โดยให้กลบเมล็ดบางๆ รู้ไหมคะว่าในสมัยกรีกโบราณ เขานิยมนำดอกของคาร์เนชั่นมาร้อยเป็นมาลัย ใช้สวมศีรษะให้กับนักกีฬา ส่วนชาวโรมันนั้นเชื่อกันว่า คาร์เนชั่นเป็นดอกไม้ของเทพเจ้าจูปิเตอร์ ส่วนความเชื่อของชาวจีนเชื่อว่า กลิ่นหอมของดอกคาร์เนชั่นส่งผลทำให้คนมีความสุข จนได้รับฉายาว่าสมุนไพรลืมความทุกข์ ดังนั้นในสมัยโบราณจึงเชื่อกันว่าคาร์เนชั่นจะบันดาลให้ทารกที่อยู่ในครรภ์เป็นเพศชายได้ ผู้หญิงที่มีครรภ์จึงนิยมนำดอกของคาร์เนชั่นมาประดับ จนมีอีกฉายาหนึ่งว่า สมุนไพรที่ให้กำเนิดบุตรชายนั่นเองค่ะ ดังนั้นในสมัยโบราณจึงเชื่อกันว่าคาร์เนชั่นจะบันดาลให้ทารกที่อยู่ในครรภ์เป็นเพศชายได้ ผู้หญิงที่มีครรภ์จึงนิยมนำดอกของคาร์เนชั่นมาประดับ จนมีอีกชื่อหนึ่งว่า สมุนไพรให้กำเนิดบุตรชายนั่นเอง กลีบดอกของคาร์เนชั่นดูบอบบาง น่าทะนุถนอม อีกทั้งยังส่งกลิ่นหอมอ่อนๆ ให้กับคนอยู่ใกล้ๆ ถือเป็นตัวช่วยในการลดความเครียดได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้แล้ว ยังมีสีสันที่หลากหลาย น่าชวนชม ชวนสัมผัส ดอกคาร์เนชั่นมีประโยชน์ต่อมนุษย์หลายด้าน เช่น ด้านความงาม ด้านสุขภาพจิต ด้านการแพทย์ และด้านอุตสาหกรรมเป็นต้น ดอกคาร์เนชั่นนั้นนำมาใช้ได้ในหลายโอกาสพิเศษ เช่น วันวาเลนไทน์ วันแต่งงาน วันแม่ อวยพรวันเกิด วันรับปริญญาเป็นต้น ทำให้ในปัจจุบันจึงเป็นที่นิยมกันเป็นวงกว้างทั่วโลก จุดเด่นของคาร์เนชั่นดอกเดี่ยว เวลาออกดอกจะมีขนาดใหญ่ กลีบดอกเรียงซ้อนทับกันแน่น ส่วนใหญ่มักนิยมปลูกเพื่อตัดดอก นำไปเพื่อประดับตกแต่งได้หลายอย่าง ส่วนคาร์เนชั่นชนิดดอกช่อนั้น เมื่อออกดอกจะมีขนาดดอกเล็ก ดอกมีกลีบเรียงสลับบางกว่าสายพันธุ์เดี่ยว ดังนั้นส่วนใหญ่มักนิยมปลูกเพื่อเป็นไม้ประดับสวน หรือปลูกใส่กระถางตกแต่งบ้าน ดอกคาร์เนชั่นมีสรรพคุณทางยาหลายอย่าง เช่น ช่วยในการสมานแผลไฟไหม้ บรรเทาอาการปวดต่างๆ เช่น ปวดฟัน ปวดข้อ อีกทั้งดอกคาร์เนชั่นสามารถนำมาสกัดเป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น น้ำหอมระเหย ใช้ในเครื่องสำอาง สบู่ ครีม โลชั่น เครื่องใช้ต่างๆ ภายในบ้านได้อีกด้วย กราบขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชม ไลค์ แชร์ และคอมเมนต์ sarathai กราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ นี่นะท่านผู้ชม นอกจากว่าเวลาเขาดอกดกๆแล้วเราอยากปักแจกันเราก็ตัดไปปักแจกันได้แล้วนะ หรือว่าไปทำงานศิลปะได้แล้วนะท่านผู้ชม เวลาดอกเขาโรยอะค่ะ เราสามารถที่จะตัดแต่งทรงพุ่มให้เขาโปร่งได้นะคะ เขาจะได้ออกดอกดีค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย